นี่ครับพี่น้องครับกข80นะครับ นาพี่เกษมนะฮะอยู่ที่ คลอง12ออกรวงนะครับกำลังก้มนะครับ นี่กำลังก้มนะครับ หว่าน แร่ภูเขาไฟใบหยกไปนะครับ แล้วก็ ฉีดพ่นกิ่งทองไปนะฮะ หว่านไปหนึ่งครั้ง แล้วก็กิ่งทองฉีดไปแล้วหนึ่งครั้ง ข้าวก้มเนี่ยก็จะมาฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้โอ้โหสวยงามมากครับพี่น้องครับ นี่ครับที่วัดตรงนี้ครับ ที่เรามาถ่ายทำ เห็นวัดแล้วนะครับนี่ครับนี่วัดครับ โอ้โหนี่ครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ ข้าวออกรวงกำลังก้มนะครับกำลังเข้าเม็ดนะครับ สวยงามมากครับโอ้โหรวงใหญ่ครับรวงใหญ่ รวงยาวด้วยนะครับ นี่ครับ หนาครับหนาครับ หนาปึ๊ดเลย20 ไร่นะครับกข80เนี่ยครับที่เรามาถ่ายทำตั้งแต่ตอนเรา แร่ภูเขาไฟใบหยกและกิ่งทองมา ส่งนะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยงามครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ โอ้โหกำลังออกรวงอย่างงามเลยครับพี่น้องครับ เต็มเลยครับ ที่สำคัญคือ ไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ พี่น้อง มีข้าวดีดข้าวเด้งอยู่ประปรายนิดหน่อยนะครับ นี่คือ การแก้ปัญหา เรื่องข้าวดีดข้าวเด้งนะโอ้โหตรงนี้งาม งามมากครับพี่น้องครับ ออกรวงสวยงามจริง ๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ สวยงามจริงๆครับ โอ้โหนี่ครับกข80ครับนาพี่เกษมแล้วอยู่ระหว่างคลอง12หนองเสือนะครับหนองเสือ เนี่ยครับ แก้ปัญหาเรื่องข้าวดีดครับ มีอยู่ประมาณ1-2% นะครับ ประปรายนะฮะ แต่ส่วนใหญ่แล้วโอ้โหเห็นแต่ข้าวรวงเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับกข80ข้าวอายุสั้นนะครับ80วัน80ถึง85วันนะครับ โอ้โหงามครับพี่น้องครับ นี่4 โมงกว่าแล้วแดดร้อนนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ใช้แร่ภูเขาไฟ ใบหยก นะครับ แล้วก็กิ่งทองนะครับ ฉีดพ่นโอ้สวยงามมากครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับ มาที่แปลงนาพี่เกษมนะครับ ที่คลอง12กข80ครับพี่น้องออกรวงเต็มที่เลยครับ ตอนนี้ออกรวงนะครับกำลังก้มนะครับ โอ้โหสวยงามมากครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปใกล้ๆนะครับ โอ้โหนี่ครับวันนี้มานะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ ว่ารวงข้าวขนาดไหนครับพี่น้องนี่ครับ